ผะริต๎วานะ เมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อะวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต อันตลิเควิมา เน ทีเป ระเทจะคาเมตรุวนะกหะเน เคหะวัตุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสะเม ยะขะคันทพนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาธะโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทัน ตา